สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์วิธี แก้ปัญหาแอร์ไม่เย็นนะครับ อาการของเครื่องปรับอากาศของผมเนี่ยนะครับ ก็ก่อนหน้านี้เคยเรียกช่างมาทำการล้างนะครับสอง ครั้งแล้วก็ยังไม่หายนะครับ ก็ได้ทำการปรึกษาช่างที่สนิทกัน แล้วก็มีความเชี่ยวชาญนะครับ ช่างแนะนำว่าต้อง ต้องล้าง หรือล้างครั้งใหญ่และใช้น้ำยาล้างด้วยนะครับ ของผมก็จะเป็น daikin inverter รุ่น ดังรูปเลยนะครับ ขนาด หนึ่งหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะครับ ในกรณีนี้นะครับ คือเพื่อนๆต้องเช็ค ว่าเครื่องปรับอากาศเราทำงานเป็นปกตินะครับ เช็คกระแสไฟ เช็คน้ำยานะครับ อยู่ใน ค่าปกตินะครับ ถึงจะทำการล้างนะครับ นี่ ช่างก็ได้ทำการรื้อ นะครับ ตัว แอร์ daikin ตัวนี้ออกมานะครับ ก็อาศัยความชำนาญ นะฮะ เพราะว่า daikin รุ่นนี้นะครับจะ รื้อยากนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดฉีดล้างธรรมดาเนี่ยทำได้ยาก คือถ้าเป็นช่างทั่วไปมาฉีดโดยที่ไม่รื้อเนี่ยก็จะ ไม่สะอาดและทำให้แอร์อุดตันเหมือนเดิมนะครับ นี้ก็เลยจำเป็นต้องรื้อออกมานะครับ ลักษณะคอยเย็นก็จะเป็น ลักษณะดังนี้นะฮะ นี่ช่างก็เตรียม ที่จะล้างนะครับ มีอุปกรณ์ป้องกัน น้ำอย่างดีนะครับ สังเกตว่าจะมีเมือกเมือกเกาะติดอยู่นะครับ ตันฝังใน นะครับ แผงคอยเย็นนี่ก็ เนี่ยฮะ จุดจุดที่ทำความสะอาดยากเนี่ยก็จะ มีเมือกใสๆติดอยู่ นี้ก็ช่างก็ได้รื้ออุปกรณ์ต่างๆออกมาทำความสะอาดนะครับ ขัด ล้างอย่างดีนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีการฉีดน้ำแล้วก็ เอาน้ำแฟบ น้ำสบู่ล้างนะครับ
ที่เขาบอกกรงกระรอกอะไรนะครับ
อย่างดีนะครับ นี่ฮะ ล้างเสร็จแล้ว ก็จะทำการใช้โบเวอร์เป่าให้แห้งนะครับ เพราะว่าช่างจะต้องรีบประกอบ แล้วก็ ต้องไปรับงานที่อื่นต่อนะครับ นี่ขับอย่างดีนะครับ นี่คือพระเอกของเรา ซูเปอร์คลีนเนอร์ น้ำยาล้างคอยเย็นนะครับ นี่
อันนี้อันนี้อะไรครับ
นี่ฮะพรีเซนเตอร์เรา
กัดครับ
นี่ฮะ กัดคอยด้วยนะครับ กัดมือด้วยครับ ก็ฉีดเข้าไปครับทำความสะอาด น้ำยาพวกนี้จะเป็นกรดนะครับ สามารถกัดตัวคอยเย็นให้บางลงได้นะครับข้อเสียของมัน ข้อดีของมันก็คือทำความสะอาดฝุ่น คราบต่างๆตามซอกตามมุมได้เป็นอย่างดี นี่ครับ พอฉีดล้างทำความสะอาดก็จะมีตะกอน ฝุ่นต่างๆออกมาโห เยอะเลยทีเดียวนะฮะ นี่ฮะ นี่ทำความสะอาดเสร็จแล้วรอประกอบนะครับ ก็ ในการคำแนะนำในการใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ย เน้นย้ำช่างนะครับ ให้ฉีดทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับ ให้เยอะที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อชำระล้าง ตัวสารพิษจากน้ำยาล้างคอยเย็นนะครับ ให้ออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ อย่าให้ตกค้าง นะครับ นี่ฮะ ก็เช็คดูนะครับ หลังทำความสะอาดแล้ว ก็สภาพเหมือนใหม่เลยนะครับ นี่ฮะ อืม ฮะ จากนั้นนะครับ ก็ ให้ ช่างก็จะทำการประกอบ กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ นี่ฮะ ก็อาศัยความชำนาญนะครับ เพราะแต่ละรุ่นแต่ละโมเดลก็จะมีความแตกต่างกันในรายละเอียดนะครับ นี่ครับ ก็เข้าไปก็เช็คไมค์นะครับ เปิดแอร์เช็คอุณหภูมินะครับ โอ้นี่เปิดยี่สิบหกนะฮะ นี่ เปิดยี่สิบหกเหมือนยี่สิบนะครับ หลังจากล้างแล้ว ก่อนล้างนี่ เปิดยี่สิบเหมือนยี่สิบหกนะครับ นี่ฮะ เย็นตรงจนต้องร้องขอนะฮะ โอเคครับ สำหรับการแก้ปัญหาแอร์ไม่เย็นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆล้างโดยใช้น้ำยานะครับ แล้วก็ให้หาช่างมาล้างครั้งใหญ่นะครับ นั่นก็คือการรื้อออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ